วัสดีค่ะ Good morning. Auxiliary verb กริยาช่วยกลุ่มที่สี่ shall และก็ should เมื่อเป็นกริยาแท้นะคะ finite verb ใช้กับคำนามหรือว่า pronoun นะคะ noun และ pronoun ค่ะเช่นคำนามเช่นชื่อคนนะคะ arm pronoun เช่น you he she it they ก็จะหมายถึงบังคับนะคะ หรือว่าตั้งใจหรือว่าเต็มใจนะคะ ให้คำมั่นสัญญากับบุรุษที่สองและบุรุษที่สามค่ะตัวอย่างประโยคนะคะ The man shall be punished ชายคนนั้นจะถูกลงโทษค่ะ shall นะคะ หมายถึงบังคับขู่เข็ญนะคะ The man shall be punished หมายถึงให้คำมั่นสัญญา เช่น You shall have a book คุณจะได้รับหนังสือค่ะ หมายถึงความตั้งใจของผู้พูดนะคะ She shall obey you เธอจะเชื่อฟังคุณ Auxiliary verb กริยาช่วย shall should นะคะ เมื่อเป็นกริยาช่วย จะใช้กับคำนามและคำ pronoun นะคะที่เป็นบุรุษที่หนึ่ง I และก็ we จะช่วยให้ประโยคเป็นอนาคตนะคะ เช่น I shall come back tomorrow ฉันจะกลับมาพรุ่งนี้ We shall go there next month เราจะไปที่นั่นเดือนหน้าค่ะ Auxiliary verb กลุ่มที่สี่นะคะ กลุ่มที่สี่ shall แล้วก็ should นะคะ ที่มีความหมายว่าจะนะคะ เป็นได้ทั้งกริยาแท้แล้วก็กริยาช่วยนะคะ ก็จะมีการใช้ดังที่อธิบายมานะคะ ขอให้มีความสุขร่ำรวยโชคดีไม่เจ็บไข้นะคะ สวัสดีค่ะ Good morning. Good health and to be rich.